สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชานะครับ ในคลิปนี้ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักของน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ หากคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปในไลฟ์สดของน้องแอ้ม ที่น้องแอ้มจะไปถ่ายรายการในวันที่ 19 มีนาคม คือน้องแอ้มจะไปเยือนเวทีดวลเพลงชิงทุนนะครับ ในฐานะแขกรับเชิญอีกครั้ง ที่น้องแอ้มไปเยือนเวทีบ้านเกิดของตัวเองอีกครั้ง ทางช่องของเรามีภาพความน่ารักมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
ใครนะ เอ้
น้องเขาหลงทางหรือเปล่า
ย เออ
ใช่ค่ะหนูเดินมาแล้วหนูมาเข้าประตูดำๆอะค่ะหนูไม่รู้ว่า
อ๋อ
หนูมาเจออะไรก็ไม่รู้
หนูยังเดินถูกนะคะ
จังหวัดอะไรคนจังหวัดอะไร
อ่ะคนเป็นคนไทยค่ะ
เอาเป็นคนไทยค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดรอเรือชัดไหมคะ
ชัดมากเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ชัดมากเลยค่ะโอ้ย
คือแบบว่าเราก็เดินมาเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะไปไหน
โอ้ โอตายแล้วรอเรือชัดมากเลยค่ะ
เราก็เลยเดินมาเราก็เปิดประตูมาเราก็เจออะไรก็ไม่รู้
ถุยลิ้นออกมานี่ถุยลิ้นออกมา
เอ้ยใครมาหาเรานะดูดิ
ตื่นเต้นมากเลย
เอ้ย
หนูตื่นเต้นกว่าที่
เอ้ยไปนั่งก่อนไหม <laughs> ไปนั่งก่อนไหม
ไปนั่งก่อนนะ
เฮ้ยดูดิสาวน้อยของเรา
หนูตื่นเต้นมากเลย
นางกลับมาอีกแล้วจ้านางกลับบ้านอีกแล้วจ้า
หนูตื่นเต้น เออจะมาร้องเพลง เราจะกลับบ้าน
อืม
และ นี่แหละครับคือความน่ารักของน้องแอ้ม ที่กลับไปเวทีดวลเพลงชิงทุนที่ทางรายการบันทึกภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ให้ FC ทุกท่านให้หายคิดถึง หากมีความน่ารักแบบนี้อีก ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ